สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กลับมาอีกครั้ง โทนี่เตรียมสับประยุทธ์ จะขออยู่ต่อ ห้า ปี สงสัยพินาศแค่นี้ยังไม่สะใจ แคร์คิดเคลื่อนไทย ชวนคุย เจ็ด ปีพัง ขออีก ห้า ปีคงพินาศ ฮัลโลคนไทย ไว้ใจประยุทธ์ได้หรือ กับโทนี่ วูดซัม หรือทักษิณ ชินวัตร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า แฟนเพจ เฟซบุ๊ก แคร์คิดเคลื่อนไทย ซึ่งเป็นแฟนเพจของกลุ่มแคร์ ชวนฟังทัศนะของทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หรือโทนี่ วูดซัม ในหัวข้อ เจ็ด ปีพัง ขออีก ห้า ปีคงพินาศ ฮัลโหลคนไทย ไว้ใจประยุทธ์ได้หรือ ในวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป โดยกลุ่มแคร์โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าเจ็ด ปีพัง ขออีก ห้า ปี คงพินาศ ฮัลโลคนไทย ไว้ใจประยุทธ์ได้หรือ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แต่ผ่านมาแล้วกว่า เจ็ด ปี ที่ประเทศไทยต้องอยู่ภายใต้ระบอบประยุทธ์ ที่ฉุดรั้งอนาคตคนไทย ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ซ้ำร้ายยังทำให้บ้านเมืองเราต้องเผชิญหน้ากับความเสื่อมถอยอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย ทุกคนคงรู้ว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาประเทศชาติตกต่ำ ล้าหลัง สิ้นหวัง และถดถอยขนาดไหน แต่ประยุทธ์บอกขอเวลาอีก ห้า ปี เพื่อแก้วิกฤตชาติ กลับมาคราวนี้ พี่โทนี่เลยจะชวนทุกคนมาตั้งคำถาม และชี้ให้เห็นว่าอยู่มา เจ็ด ปียังพังขนาดนี้ ประยุทธ์ขออีก ห้า ปี คงพังพินาศกันทั้งชาติ คนไทยไว้ใจได้อีกหรือ พร้อมทั้งมาสะกิดให้เขารู้ว่ายังยังไม่รู้ตัวอีกว่าจะทำให้ประเทศชาติล่มจม พบกับรายการ แคร์ Talk แคร์ คลับเฮ้าส์ ในหัวข้อ เจ็ด ปีพัง ขออีก ห้า ปีคงพินาศ ฮัลโลคนไทยไว้ใจประยุทธ์ได้หรือ ในวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง Facebook และ YouTube แคร์ คิดเคลื่อนไทย และร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ แคร์ คลับเฮ้าส์ แม้อยู่มา เจ็ด ปี คนไล่ขนาดนี้ยังมีหน้าทู่ซีขอต่อ ห้า ปี สงสัยพินาศแค่นี้ยังไม่สะใจ ด้านนายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วย รองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า วิบากกรรมของลุงตู่ ลุงตู่ได้แถลงจุดยืนทางการเมืองชัด ว่าต้องการเป็นนายกต่อไปอีก ห้า ปี เป็นอย่างน้อย แต่ลุงตู่จะเป็นนายก ห้า ปีได้หรือไม่ ขึ้นกับวิบากกรรมต่อไปนี้ หนึ่ง การถูกฟ้องคดี และจะถูกฟ้องอีกมาก จากการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน เมื่อเข้าสู่อำนาจศาลแล้ว ก็มีความเสี่ยงสูงทั้งนั้น ที่สำคัญคือ คดีที่สภากำลังตรวจสอบ เรื่องการซื้อสสในการลงมติไม่ไว้วางใจ ถ้าพลาดพลั้งลงแล้ว ก็จะจบอนาคตทางการเมืองทันที สอง รัฐธรรมนูญห้ามดำรงตำแหน่งนายกเกิน แปด ปี ซึ่งจะครบในเดือนสิงหาคม หกห้า ย่อมกระทบต่อความเชื่อมั่นในการเสนอชื่อเป็นนายก เพราะใครจะคิดแถอย่างไรคงไปไม่ไหวหรอก สาม ความเสียหายจากการแก้ปัญหาโคบ้าที่เจ๊งกันทั้งประเทศ และที่จะเกิดปัญหาเศรษฐกิจใหญ่ตามมา ย่อมกระทบต่อฐานเสียงของพรรคการเมืองที่เสนอชื่อลุงตู่ขนาดไหน สี่ ความขัดแย้งทางการเมืองนอกสภาที่ฝ่ายต่อต้านขยายตัวมาก แม้ได้ดำเนินคดีกับเด็กๆ รวม หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้ว แต่มีทีท่าว่าอาจจะบานปลาย เป็นการจลาจลหรือสงครามกลางเมือง หรือกลายเป็นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคมก็ได้ ที่สำคัญเด็กและเยาวชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งคราวนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นมาก มีความตื่นตัวทางการเมืองสูง จะทำให้พรรคก้าวไกลชิงคะแนนเสียงจากพรรคร่วมรัฐบาลได้มากหก การคอร์รัปชันที่ผุดขึ้นยิ่งกว่าดอกเห็ดในฤดูฝน และคนโกงก็ลอยนวลเย้ยฟ้าดิน เป็นเรื่องที่ประชาชนทั้งประเทศสุดจะระอาแล้ว เจ็ด สภาพลุงตู่ทุกวันนี้เหมือนกับคนที่ปีนขึ้นไปอยู่บนยอดไม้แล้ว จะเกาะยอดไม้ต่อไปได้อีกห้าปี หรือปีนขึ้นฟ้า หรือไต่ลงมา หรือเกิดพายุใหญ่พัด หรือฟ้าผ่าตกลงมา เป็นสภาพอย่างหนึ่งที่ต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เหล่านี้จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่พลังประชารัฐต้องเสนอชื่อนายกมากกว่าหนึ่งคนเมื่อประยุทธ์อยากเป็นนายกอีกสมัยไม่ต้องเก็บท่าทีกันอีกแล้ว เป็นที่แน่ชัดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ แม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกผู้กุมอำนาจยุบสภาพร้อมบรรดาลูกหาบจะออกมาการันตีอยู่ครบวาระ แต่สถานการณ์จริงที่ลงพื้นที่กันถี่ยิบล้วนบ่งบอกได้อยู่ถึงความจริงเป็นอะไรกันแน่ พร้อมกับการแสดงออกที่ไม่มีกักแล้วว่าจะขอเป็นนายกอีกสมัยแม้จะต้องเจออุปสรรคด้านกฎหมายที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเรื่องการดำรงตำแหน่งไม่เกิน แปด ปี แต่เขาก็ใช่ว่าจะหนักหนาเมื่อรัฐบาลมีเหล่าเนติบริกรจนทำให้รัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาให้พวกเขาพลิกผันได้ตามใจต้องการ รวมทั้งกรณีการสนับสนุนของพรรคร่วมต่างๆที่เริ่มเปิดตัวแคนดิเดตนายกกันแล้ว แต่ก็เชื่อว่าไม่ใช่ปัญหาอีกเช่นกัน หากอำนาจนอกระบบที่ค้ำยันพลเอกประยุทธ์ยังยืนกราน ก็เชื่อว่าทุกพรรคการเมืองรวมทั้งสวก็พร้อมชูรักแร้สนับสนุนอีกคำรบ กลายเป็นคำถามว่าแล้วปัญหาที่แท้จริงของการดำรงตำแหน่งนายกอีกสมัยของประยุทธ์คืออะไร ต้องตอบว่าเป็นเรื่องของกระแสประชาชนที่ยืนหยัดชัดเจนแล้วว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกเรียกได้ว่าหากอำนาจนอกระบบหันหลังให้เมื่อไหร่ก็พังป่นปี้แน่นอน ที่สำคัญหากประยุทธ์ยังเป็นนายกต่อแม้อีกในสมัยเลือกตั้งที่เหลือหรือสมัยหน้า บรรยากาศของบ้านเมืองก็จะยังคงรูปแบบนี้อยู่ ที่หาเสียงเลือกความสงบ จบที่ลุงตู่เห็นแล้วว่ามันสงบกันยังไง ที่บอกให้รู้รักสามัคคี ฟังเสียงประชาชน เอาเข้าจริงก็จับกุมคนเห็นต่าง คุมขังไม่ได้สิทธิประกันตัว นี่ยังไม่นับเรื่องปัญหาบ้านเมืองที่คาราคาซัง ทั้งเรื่องโควิด น้ำมันแพง น้ำท่วม และน้ำลายที่สาดกันไปมา ก็พอจะเห็นอยู่ว่าเอาเข้าจริง ศักยภาพในความเป็นผู้นำมีมากน้อยเพียงใด อย่างไรก็ตามในโลกของประชาธิปไตย ถ้าเลือกตั้งสมัยหน้า คนเลือกพลเอกประยุทธ์ถล่มทลาย ทุกคนก็ต้องยอมรับ แต่ถ้าไม่ใช่ แล้วดันใช้กลไกพิสดารกันอีก บ้านเมืองที่คิดว่าเละเทะแล้ว ยังตกต่ำได้อีก ดีไม่ดีอาจจะลามไปถึงกองหนุนแบ็กอัพ ที่เชียร์อยู่ ให้พังทลายกันไปทั้งหมดก็ได้ ต้องรอดูต่อไป คงไม่นานเกินรอ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ